นี่คุณแม่ทองดีมี อยู่ตั้งแต่ ควานโต้งยังไม่เกิดนะครับผม เกิดมาก็เจอเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่พูดให้ฟังว่า เกิดมาก็เจอช้างเชือกนี้เลยนะครับผม ตั้งแต่รุ่นปู่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาดูช้าง อยู่ที่บ้านนะครับผม ช่วงเช้าๆนะครับ เช้าๆแต่ว่าแดดออก เร็วมากนะครับ นี่ก็คือคุณแม่ทองดีนะครับผมหรือว่าคุณแม่เพียวนะครับ กินฟางข้าวครับผม นี่ครับผมฟางข้าวที่ รถเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับผม คุณแม่ทองดี กินเต็มคำเลยครับผม กินเต็มคำปากคำโตๆเลยครับ ฟางข้าวใหม่ก็จะหอมนะครับผมช้างก็จะกินดีครับผม แต่ว่าเสียอย่างเดียวครับผมยุงเยอะครับ ตอนกลางคืน ไม่รู้จะได้นอนหรือเปล่านะครับ ก่อนจะไปหาคำหมื่นก็จะมาแวะถ่ายคลิป ให้พี่ๆ FC ได้ชมนะครับผมช้างอยู่ที่ บ้านอยู่กันยังไงนะครับผม ครับผมถึงอายุจะมากแต่ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ สมบูรณ์เหมือนช้างที่ยัง ไม่มีอายุ มากนะครับผม นี่คุณแม่ทองดีมี อยู่ตั้งแต่ ควานโต้งยังไม่เกิดนะครับผม เกิดมาก็เจอเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่พูดให้ฟังว่า เกิดมาก็เจอช้างเชือกนี้เลยนะครับผม ตั้งแต่รุ่นปู่ จนมาถึงทุกวันนี้ครับผม ยังแข็งแรง และยังอ้วน เหมือนเดิมครับ เมื่อก่อนช้างเชือกนี้ คุณปู่คุณตาเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเขามีการแข่งขันช้างสวยนะครับผม คุณแม่ทองดีได้อันดับหนึ่งนะครับผม นี่คือสาวสวย ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่นะครับผม ตอนนั้นเขามีการแข่งขันช้างสวย ตอนงานช้างย้อนหลังไปประมาณ 5-6 ปี ย้อนหลังนะครับ ก็มี งานช้างจะมีการแข่งขัน ช้างสวยนะครับผมประจำปีนะครับ แต่ว่าพักหลังๆมา ไม่มีนะครับ ช่วงนั้นช้างที่เขาประกวดช้างท่าลาดก็ได้ อันดับหนึ่งเช่นกันครับผม ชื่อว่าพังเกษลินนะครับผม พังเกษลินแต่ตอนนี้ เจ้าของได้ขายออกจากหมู่บ้านเราไปแล้วนะครับผม เป็นช้างที่สูงกว่าแม่เพียวนะครับ สูงกว่าแม่ทองดีนะครับ สูงใหญ่แล้วก็อ้วน สมส่วนครับผมตามโคจลักษณ์ ก็เลยได้อันดับหนึ่งนะครับผม ช้างท่าลาดของเรา เพราะว่า ความอ้วนความสูงความใหญ่นี้ยกให้อันดับหนึ่งเลยนะครับ ช้างท่าลาดเราครับ เดี๋ยวเราไปดูเชือกรอบๆนะครับ ว่ามีเชือกไหนบ้างครับผม เพราะว่าอยู่แถวนี้เยอะมากๆครับ ไปดูอีก เชือกครับที่อยู่ ใกล้ๆแม่ทองดีครับผม นี่ก็เป็นอีกเชือกนะครับผม น้องปูเป้ครับ พี่ FC หลายท่านอาจ ยังไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าอยู่ที่ทุ่งนาครับ นี่นานนะครับผมที่ควานโต้ง เพิ่งได้มาเห็นน้องปูเป้ครับ หลังจาก สุมเรา แยกย้ายกันออกมานะครับผมไม่ค่อยได้เจอครับผม สาวหุ่นสวยเดินนางแบบนะครับผม สาวปูเป้ นี่ควานก็คง เมื่อคืนก็คงตัดหญ้าเนเปียมาให้กินนะครับผม คงนี้คงจะเป็นหลักตอนกลางคืนนะครับผม หลักตอนกลางวันก็คงจะเป็นหลัก กินฟางข้าวครับ สาวหุ่นสวยครับปูเป้ อยู่ข้างทางพอดีเลยครับผม ขับรถมาเจอเลยครับ นี่ก็เป็นช้างรุ่นๆนะครับผมยังไม่ถึง20ปีครับ18 19นี่นะครับผม เป็นช้างหุ่นสวยนะครับผมแต่ว่าจะเดิน แปลกๆนะครับผมจะเดินไม่ค่อยเหมือนเพื่อนนะครับจะเดิน เหมือนนางแบบครับ ขายาวแล้วก็เดิน แบบนั้นครับผม แต่ก่อนไม่เดินแบบนี้นะครับผม ตอนโตเพิ่งเดิน เพิ่งมาเป็นนะครับเพิ่งมาเดินแบบนี้ครับผม ช่วงนี้ช่วงเช้าๆควานก็ยังไม่ออกมานะครับ อีกสักพักก็คงจะออกมา เปลี่ยนหลักย้ายหลักแล้วนะครับผม ช่วงนี้ช้างทุกเชือกของท่าลาดก็ พักผ่อนเตรียมตัวออกทัวร์นะครับผม พอจะมีรายได้ จุนเจือครอบครัวนะครับผม บางท่านบาง คนก็ ใช้หนี้ใช้สินครับผมพอได้ใช้ หนี้ใช้สิน เพราะว่าช่วงนี้ช่วง เมื่อก่อนมีแต่ช้างอยู่ปางครับผมปูเป้ก็อยู่ปางนะครับผม ปางช้างพัทยาหมู่บ้านชาวเขานะครับผม ตกงานทุกท่านทุกคนก็เลยจำเป็นต้อง มาที่นี่นะครับผมมาอยู่บ้านพักผ่อน เตรียมตัวออกทัวร์ครับผม นี่คือพังบุญมีครับผม อาบสปาโคลนเลยนะครับ สงสัยยุงเยอะครับผมตอนเมื่อคืน อาบโคลนเลยครับผม นอนอาบโคลนเลยครับเพื่อ ป้องกันยุงครับ นี่แม่บุญมีก็อายุ มาก พอสมควรนะครับผม นี่ครับผมตรงที่เล่นสปาโคลนครับ เป็นหลุมเลยครับ นี่ก็เป็นช้างมาจากภาคเหนือนะครับผม ไม่ค่อยได้มาถ่ายครับผมเพิ่งเจอครับ เป็นช้างเพื่อน ควนโต้งเองครับผม นี่ก็เป็นสาวเหนือเช่นกันนะครับ อ้วนครับอ้วนมากๆด้วยครับ ใบหูนี่ก็จะขาด ไม่ทราบสาเหตุนะครับผมไม่ทราบว่าขาด เพราะอะไรครับผมเพราะว่าเป็นช้างเหนือส่วนมากจะหูขาดนะครับผม เจ๊ขมือของเราก็ขาดนะครับผมขาดนิดหน่อยครับอันนี้ขาด นี่ขาดมากครับผมขาดเยอะมากครับนี่ เล่นโคลนปิดหูปิดตาหมดเลยนะครับผม ยุงเยอะครับ นี่เป็นช้างที่ อ้วน อีกเชือกนะครับผมที่ยังไม่เคยได้ถ่ายครับ คุณแม่บุญมีครับผม อายุก็ประมาณ40กว่าแล้วมั้งครับนี่ น่าจะถึงนะครับผมน่าจะถึง40ครับแต่ว่า ควานเลี้ยงดีครับก็เลย แยกไม่ค่อยออกครับผมช้างท่าลาดไม่รู้ว่า อายุเท่าไหร่ที่แท้จริงครับเพราะว่าอ้วน อ้วนแล้วเนื้อหนังก็จะชุ่มฉ่ำนะครับ ไม่เหมือนช้างผอมๆ ช้างผอมๆ เนื้อหนังแห้งๆ ถ้าเป็นช้างเล็กก็ดูเหมือนช้างแก่ไปเลยนะครับผม แต่อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับ อ้วนทุกส่วนครับ ขาแข้งนี่ใหญ่หมดครับ พังบุญมีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขับรถผ่านเจอสามเชือกครับผม ก็เลยถ่ายให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ชมนะครับ มีพังทองดี น้องปูเป้ แล้วก็พังบุญมีครับผม ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเสมอมาครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ